ดูดวงชาวราศีพิจิก ชะตาแรงไม่ตั้งตัว รวยเงินล้านเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จร่ำรวยรุ่งโรจน์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาจะได้จัดเต็ม ด้วยบุญกุศลวาสนาในครั้งนี้จะมาส่งผลหนุนนำโชคชะตาให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลง ในโชคชะตาของชาวราศีพิจิกไม่ธรรมดาถ้าท่านอยู่ในศีลธรรมอยู่ในศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์มีพรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาไม่คิดทำร้ายใครกรุณาคือการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน นะครับมุทิตาไม่คิดอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี อุเบกขาปล่อยวางเมื่อเกิดเรื่องร้าย อะไรจะเกิดก็ต้องให้มันเกิดปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับผมโชคชะตาของท่านจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จดวงชะตาไม่ธรรมดาเทพเทวดาหนุนนำโชคชะตาให้มาเกิดเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถ้าพูดถึงทรัพย์สินเงินทอง เงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำตัวท่าน ให้ท่านร่ำรวยโดยง่ายให้มีข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านให้ได้พบได้พูดคุยได้เจรจาได้ต่อรอง ได้เจอกับเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวสิ่งไม่ดีเรื่องราวอาถรรพ์จะมาลายหายไปสิ้นชาวราศีพิจิกลักษณะโดดเด่นโดดเด่นเหนือกว่าใครคือสวยเป็นพิเศษหล่อเป็นพิเศษไฮโซดูหรูชอบอะไรนะครับเรียบง่าย นะครับแต่เลิศหรู นะครับฟังดูแล้วอาจจะแปลกๆนะครับแต่ลักษณะรสนิยมของชาวราศีพิจิกแตกต่างจริงๆนะครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนาถ้าท่านได้ค้นพบพบเจอภายในจิตใจของชาวราศีพิจิกท่านจะรู้ว่า บุคคลท่านนี้เป็นคนที่มีจิตใจเมตตา อบอ้อมอารีดูลักษณะท่าทางกล้าได้กล้าเสียเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง โชคชะตาเป็นเศรษฐีเงินล้านได้โดยง่ายเพราะว่าลักษณะท่าทางเป็นเศรษฐีแต่บางครั้งบางคราวอาจจะจับจ่ายเยอะแยะมากมายมากเกินไปทำให้ชะตาชีวิตตกต่ำเพราะฉะนั้นจะต้องอดออมนิดนึงชาวราศีพิจิกเพราะชาวราศีพิจิกเป็นคนฟุ้งเฟ้อหรูหรา นะครับฟู่ฟ้าอลังการ นะผมถ้าทำธุรกิจการงานที่เหมาะสมกับชาวราศีพิจิกเกี่ยวกับเครื่องสำอางเกี่ยวกับการแสดงนักร้องนะครับหรือเรื่องราวต่างๆที่ฟู่ฟ้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นของแบรนด์เนมของแพงๆนะครับรถเลิศหรูนะครับผมอาหารเลิศหรูนะครับผมแบบนี้จะเหมาะสมกับชาวราศีพิจิกเป็นอย่างมากนะครับผมขายลักษณะเป็นธุรกิจอันยิ่งใหญ่ นะครับผมจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ ดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีหนุนนำโชคชะตาท่านจะเจริญรุ่งเรืองสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคลาภเงินทองจะเข้ามาเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาท่านจงยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยขึ้นมาเองนะผมเพราะฉะนั้นโชคชะตาจะต้องเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจัดเต็มด้วยบุญกุศลวาสนาถึงเวลาคาบุญไม่ต้องกลัวสิ่งใดนะผมสิ่งต่างๆที่จะมาฉุดรั้งท่านเอาไว้ภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายหรือเทพเทวดาชั้นฟ้าจะฉุดท่านเอาไว้ก็ฉุดไม่อยู่ด้วยบุญกุศลวาสนาแรงอันยิ่งใหญ่ที่สุดนะผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านชะตาชีวิตรับทรัพย์โชคชะตาพลิกแพลงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนานะผมสังเกตโชคชะตาของท่านดีๆนะผมดวงชะตาอาจจะมีการเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายนะครับเปลี่ยนถิ่นฐานนะไปต่างดินต่างแดนนะผมทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาสนับสนุนหนุนนำโชคชะตาแล้วท่านจะได้นะครับพบรักกับใครบางคน เมื่อถึงเวลาถ้าท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย นะพบรักกับใครบางคนสุขสมสมหวังดังใจหมายถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจัดเต็มด้วยอำนาจบารมี ชะตาแรงไม่ทันตั้งตัวรวยเงินล้าน ตกตำแหน่งชะตาชีวิตบางช่วงชะตา อัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภ เงินทองบารมีวาสนา สนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแก้ไข เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาอาจจะมีใครบางคนที่อายุน้อยกว่า ถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ในโชคชะตานะครับท่านอาจจะรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวรักสามเศร้าเกิดขึ้นในโชคชะตา ชะตาแรงไม่ทันตั้งตัวนะครับท่านอาจจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด นะครับผมอาจจะพลิกชะตาชีวิตนะครับกลายเป็นร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งบุญนะครับถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจงรับพลังบวกเข้าไว้นะครับ เราก็พยายามทำนายทางด้านบวกนะครับผมถ้าด้านลบเราจะบอกว่าจะผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับผมด้านบวกจัดเต็มด้วยอำนาจบารมีวาสนามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตานะครับผมสิ่งต่างๆที่บังเกิดในโชคชะตาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ นะครับผมผู้ให้นำส่งผลหนุนนำโชคชะตามุ่งตรงไปข้างหน้าปาดประหารศัตรูหมู่มาร โชคชะตาบุญกุศลรู้สึกสับสนงงงวยนะครับกระวนกระวายกับทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้เจรจาต่อรองเกิดความเล่าร้อนในดวงชะตา มันจะเกิดความเล่าร้อนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารได้ค้นพบได้พบได้เจอ กับปัญหาต่างๆนะครับผมพระราชาแห่งถ้วยเกิดขึ้นถือตีศูนย์ปราบศัตรูหมู่มาร ครับท่านจะเกิดความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตโดดเด่นชาวราศีพิจิกเป็นผู้ที่ลักษณะเหมือนกับธาตุเหล็ก นะครับผมที่มีบุญกุศลวาสนาสูง นะครับผมลักษณะอาชีพที่ยิ่งใหญ่ นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรับเหมาก่อสร้างเกี่ยวกับเหล็กเกี่ยวกับทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่ใหญ่ๆโตๆ เหมาะสมกับชาวราศีพิจิก จะทำอะไรแล้วนะครับคิดหน้าคิดหลัง นะผมจัดแจงตามแบบแผนเพราะว่าตำแหน่งบริวารไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะผมโชคชะตาของท่านบางช่วงชะตาท่านควรที่จะต้องยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวท่านเอง ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดผลนะครับบริวารนะครับช่วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี นะครับถ้วยทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับนารีอุปถัมภ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเป็นผู้รูปงามนั่นเอง ชาวราศีพิจิกรูปงามโดดเด่น นะครับด้วยบุญกุศลวาสนานะครับผมสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกตกตำแหน่งความร่ำรวย นะครับรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายทุ่งข้าวเหลืองอาราม นะครับเหลือกินเหลือใช้รวยเลยรวย นะครับเหรียญทองเหรียญเบอร์เริ่มเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับต้นไม้ออกผลผลิตนะครับออกแอปเปิลนะครับผมส้ม มะละกอนะครับผมเอามาเชยชมเอามากิน นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดผลนะครับผมที่จะทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย อัศวินถือถ้วยทองมาก็จะมีข่าวดี ข่าววิวาข่าวมงคลเรื่องราวต่างๆนะครับผมให้ท่านมองไปด้านบวกให้หมดเหมือนโลกนี้เป็นโลกสีชมพู ถ้าท่านเจอใครที่มองด้านลบนะครับผมท่านก็ควรหลบหลีกออกมาก่อน นะครับผมบอกกล่าวเขาว่าอย่ารับพลังลบมากเกินไป ชีวิตจะตกต่ำถ้าเขาไม่เชื่อเราก็หยุด นะครับผมทำอะไรไม่ได้เพราะว่าพลังทางด้านบวกนั้นเป็นพลังที่สำคัญเป็นอย่างมากท่านจะรวยหรือจะจนท่านก็ลองคิดดูถ้าท่านมองแต่แง่ลบชีวิตนี้จะเป็นยังไง ครับทำอะไรก็แย่ทำอะไรก็ตกต่ำทำอะไรก็ยากจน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  อย่างนี้ใครอยู่ใกล้จะติดรับพลังลบนะครับไม่ว่าจะตำราไหนก็พูดเหมือนกันหมด นะครับอย่าอยู่ใกล้คนรับพลังลบ นะครับผมคนที่มีแต่พลังลบก็คือความตึงเครียด นะครับถามว่าเขาผิดไหมรับได้รับพลังลบไม่ผิดครับแต่ว่าต้องรีบพลิกฟื้นกลับมา ชาวราศีพิจิกถ้าท่านติดพลังลบแล้วท่านจงพลิกฟื้นกลับมาครับรับพลังบวกเข้าไว้ก็อย่างเช่นรับฟังคลิปนี้อยู่นะครับหมอซันย้ำดวงชะตาให้ทางด้านบวกดังนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านบอกว่าท่านติดปัญหาต่างๆครับท่านจงคิดในแง่บวกทุกอย่างมีทางออกครับ ไม่มีทางตันครับบอกได้เลยว่าท่านค่อยๆจัดแจงนะครับถึงแม้มันจะยากมากนะสำหรับใครบางคน นะครับทุกอย่างมีทางออกนะครับโชคชะตามีดดาบรุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคขอให้ท่านรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ